มิราจ 2014 นะครับผม 13 14 นะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ ตรวจสอบก็รถยังมีน้ำยาแอร์อยู่ แต่มีเต็มไหมนั้นช่างเจตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่า คอมแอร์นั้นไม่ทำงานนะครับผม สาเหตุที่คอมแอร์ไม่ทำงานนะครับผม นั่นครับ ฝาคลัตช์หายนะครับผม ฝาคลัตช์หายนะครับ เหลือแต่น็อตนะครับผม ลูกค้าบอกเอาไปให้ช่างเช็คมาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ แต่ว่านี้ฝาคลัตช์มันหายไปทั้งยวงเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนลูกปืนอะไรยังไงนะครับ ทำไมหน้าคลัตช์ถึงหายไปทั้งยวงนะครับผม ไม่ได้หายแค่หน้าคลัตช์นะครับ หายทั้งคอยแม่เหล็กเลยนะครับผม มันจะนะครับ เหลือแต่มูเล่นะครับผมมีแต่มูเล่ นะครับไม่มีฝาคลัตช์นะครับไม่มีคอยแม่เหล็กนะครับผม งงเลยนะครับผมเดี๋ยว ต้องถอดคอมออกมาเช็คนะครับแบบนี้ ว่าทำไมเขาถึงถอด คอยแม่เหล็กถอดฝาคลัตช์ออกนะครับผม นี่ถอดแผงคอนเดนเซอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม layer นะครับ ดำปีนะครับผมหมดสภาพแล้วนะครับผม มีเศษเติมสภาพของคอมเพรสเซอร์บ้างนะครับนิดหน่อยนะครับผม น้ำมันคอมแห้งแกรกนะครับผมไม่มีนะครับผม ขาเข้าไม่มีน้ำมันคอมเพรสเซอร์เลยนะครับผม ส่งผลให้คอมเพรสเซอร์ล็อกนะครับ ตัวนี้คอมเพรสเซอร์พังไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะ ครับช่างเก่านะครับเอาฝาออกให้นะครับผมเอาคอยแม่เหล็กออกนะครับ คาดว่าเอาออกให้เพราะว่าลูกค้าจะได้วิ่งกลับมาได้นะครับผม ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวช่างเจจะหมุนหน้าคลัตช์ให้ดูนะครับ หมุนหน้าคลัตช์ไม่ได้นะครับ หมุนมาทั้งคอมเลยนะครับผม ใบโรเตอร์ติดไปที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องยกคอมใหม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะใช้ใบโรเตอร์นะครับติดกับผนังคอมนะครับผมเปลี่ยนอย่างเดียวครับผม นี่ก็ไปเบิกอะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นอะไรที่ จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับผม อันนี้เป็นอะไหล่เก่านะครับ ก็จะมี คอมเพรสเซอร์นะครับผม แผงคอนเดนเซอร์นะครับ แผงคอนเดนเซอร์นี้ลูกค้าให้รวดเปลี่ยนไปเลยนะครับ เพราะว่า ไม่อยากมีความเสี่ยงนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คอมมันล็อกนะครับ มันจะมีเศษอลูมิเนียมด้านในไหมนะครับผม เพื่อไม่เป็นความประมาทนะครับ เราเปลี่ยนดีกว่านะครับผม พอล้างยังไงก็ล้างไม่หมดนะครับ รูมันจะเล็กนะครับผม นะครับแผงไอ้เนี้ย ที่เป็นชั้นๆเนี่ยนะครับผม มันจะมีรูเล็กๆอยู่นะครับผม แล้ว บางทีมีเศษอลูมิเนียมเข้าไปติดอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่มีทางล้างออกอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้วิ่งเป็นตัว S นะครับผม มันวิ่งกระจายนะครับ ชั้นใครชั้นมัน นะครับมันวิ่งกระจายกันไปนะครับ แล้วก็ลงล่างออกมานะครับ อีกล็อกหนึ่ง แล้วก็ส่งมานี่นะครับผม ส่งกันไปส่งกันมานะครับผม ซึ่งเราไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีเศษอลูมิเนียมไหมนะครับ ก็เลยเสนอเปลี่ยนแผงด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นสภาพไดเออร์นะครับ ดำหมดแล้วนะครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ใหม่นะครับผม ที่จะมา ใส่แทนนะครับผม ก็จะเป็นแผงคอนเดนเซอร์นะครับ เป็นของเดนโซคูเกียนะครับผม ไดเออร์นะครับ ที่ติดมากับแผงนะครับผม ก็ จะเห็นหลายๆคลิปนะครับ ช่างเจไม่ใช้นะครับผม ไอที่ติดมากับแผงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ แต่ว่า แผงนั้นกว่าจะมาถึง เราเนี้ย มันหลายเดือนนะครับผม แล้วแผงพวกเนี้ย มันไม่ได้ล็อกน็อตนะครับ แน่นอนครับ มันมีความชื้นมีอากาศนะครับ ไดเออร์ก็จะดูดซับความชื้นนั้นไปนะครับผม ช่างเจต้องการ 100% นะครับผม ก็เลยใช้ของใหม่นะครับผม แล้วก็น็อตนะครับ น็อตที่คอมกับแผงนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่า มิราจนั้นน็อตเป็นสนิมทุกคันนะครับผม อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสนะครับผม นี้คอมเพรสเซอร์นะครับ แท้นะครับผม เบิกแท้มานะครับ กิกิ อันนี้เป็นน้ำมันคอมนะครับผมVF 100นะครับผม ส่วนน้ำมันที่อยู่ในคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็จะเททิ้งนะครับ ไม่ใช้อีกเหมือนกันนะครับผม ช่างร้านนี้เรื่องมากนิดนึงนะครับผม หลังจากเติมน้ำยาแอร์ไปแล้วนะครับผมก็เจองานแฝงในหลาย ๆ ด้านนะครับ เจอทั้ง วาล์วแอร์วาล์วไม่ค่อยดีนะครับผมคุมการฉีดไม่ดีนะครับ ก็ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม วาล์วคุมการฉีดดี แต่แลกเปลี่ยนความร้อนได้ช้ามากนะครับผม ก็ตรวจสอบตู้นะครับ ก็เห็นนะครับ ตู้สกปรกนะครับผม ก็ จะเจองานแฝงตลอดนะครับผมเดี๋ยวจะทำการแก้ไขให้ครับ อันนี้ก็ทยอยล้างตู้ให้นะครับผม แถมอีกแล้วนะครับผม ล้างตู้ให้นะครับผมเพราะว่า ถามว่ามันเย็นไหมเย็นนะครับผม ถ้าเอาเย็นเนี่ยมันเย็นนะครับเย็นดีนะครับแต่ว่า ช่างเจเรื่องมากนะครับมันเย็นช้านะครับผม มันเย็นช้า ดังนั้น ไม่อยากปล่อยงานอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ ลูกค้ามาไกลด้วยนะครับผม แล้วก็อยากจะแนะนำอีกนะครับว่า น้ำหอมอะไรพวกนี้นะครับผมที่เป็นน้ำเป็นเจลนะครับผม ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงนะครับผม เพราะเวลามันร้อนมันระเหยเป็นก๊าซนะครับผมเป็นกลิ่นเป็นก๊าซอยู่ในรถนะครับเวลาเราเปิดแอร์มันจะดูดมาที่ตู้แอร์นะครับผม ก็จะทำให้ตู้แอร์มีสภาพสกปรกนะครับเป็นเมือกเป็นวุ้นก็ว่ากันไปนะครับผม ยังไงก็ ระมัดระวังกันเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าล้างตู้นี้เสร็จแล้วก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับก็เหลือแค่ test run ระบบเฉยๆนะครับผม ก็เรียบร้อยไปนะครับแถมล้างตู้ให้อีกแล้วนะครับผม ก็เอี่ยมนะครับผม เห็นไหมครับขาวนะครับอาจจะเห็นมี เหมือนดำๆอันนั้นคือหยดน้ำนะครับผม ครับหน้าขาวหมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับน่าจะเย็นไวขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอุณหภูมิกันนะครับ เรียบร้อยกันไปนะครับกับมิราจ 2012-13 นะครับผม วันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับผม ทาง Air Pressure Valve นะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผม คุมการฉีดได้ไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็สภาพตู้นะครับก็ สกปรกแล้วนะครับก็ทำการแก้ไขให้นะครับผม มาเรามาดูค่าการทำงานกันนะครับ Low pressure นะครับผม ประมาณ 29 psi นะครับผม ส่วน High pressure นั้นอยู่ประมาณ 180 นะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ 180 นะครับผม 180 psi นะครับผม เครื่องทำงานนิ่งๆนะครับผม ทำงานนิ่งๆ ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันนะครับ เย็นขึ้นสบายครับสบายกว่าข้างนอกเยอะนะครับผม อันนี้ก็ล่าช้าหน่อยนะครับเพราะว่า เป็นงานที่ มีจุดอื่นแถมมาด้วยนะครับผมก็เลยล่าช้าลงไปนะครับ อันนี้เรา run test สุดทุกอย่างนะครับผมพัดลมเบอร์ 4นะครับผม ความเย็นสุดนะครับ รถวิ่งมาแล้วนะครับ 170,000 6,200 กิโลเมตรนะครับผม อุณหภูมินะครับตอนนี้ทำได้ 9.4 นะครับ 9.4 9.5 นะครับลมออกนะครับผมส่วนอุณหภูมิห้องโดยสารนะครับ 24.8 องศานะครับผม ก็เย็นดีนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมอันนี้ก็ เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์นะครับผมเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์ dryer ชุด O-ring นะครับแล้วก็เซตน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับผม ก็ล้างตู้ให้ด้วยนะครับผมอันนี้แถมล้างตู้ให้ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผม เราซ่อมแอร์เราดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับผม งาน service นะครับเราดูแลให้อย่างดีนะครับอันนี้นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจนะครับซ่อมแอร์มิตซูบิชิมิราจแอททานะครับแอร์ไม่เย็นแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ กำลังหาร้านซ่อมอยู่ นะครับลองมาดูที่ร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ